ผู้สูงอายุล่าสุดเดือนกรกฎาคม 2568 ผ่าน 11 ข้อนี้ครบ ได้เงิน 6,545 บาท ดูเลยตัวคุณได้ไหม ในเดือนกรกฎาคม 2568 สำหรับผู้สูงอายุที่ผ่าน 11 ข้อในคลิปนี้ครบทุกข้อจะได้รับเงิน 6,545 บาท นี่คือเรื่องจริง ข่าวจริงแน่นอนนะครับ โอเค เราจะไล่กันไปทีละข้อ เริ่มต้น ในส่วนแรกนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะพูดกันถึง 11 ข้อ จากนั้นเราจะพูดถึงเงินทั้งหมด แล้วก็จะพูดถึงวิธีที่จะได้รับเงินแต่ละอย่าง จะเข้าที่ไหนบ้างยังไงทำไงให้ได้ครบ 6,545 บาท ครับอันนี้คือ 3 ส่วนหลักๆครับที่เราจะพูดกันในคลิปนี้ เรามาเริ่มส่วนแรกครับก็คือจะพูดกัน 11 ข้อนี้ครบก่อน เริ่มต้นด้วยข้อที่ 1 ครับที่คุณต้องผ่านก็คือคุณต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ รุ่นใหม่คือบัตรสวัสดิการที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้เงินนะครับ โดยคุณเนี่ยต้องทำการลงทะเบียนแล้วผลลัพธ์เนี่ยคือผ่าน จากนั้นครับต้องตรวจสอบคุณสมบัติครับให้ผลลัพธ์เป็นผ่าน แล้วก็หากคุณไปยื่นอุทธรณ์ผลมานะครับ ในกรณีที่คุณตรวจสอบไม่ผ่านเนี่ยต้องยื่นอุทธรณ์ผลและผลลัพธ์ของการอุทธรณ์ผลเนี่ยต้องเป็นผ่าน หลังจากนั้นเนี่ยต้องทำการยืนยันตัวตน นะครับ ให้เรียบร้อยด้วย บางคนเนี่ยคือผ่านทุกอย่างแต่ลืมยืนยันตนครับก็จะยังไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะครับ การจะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ยต้องทำการยืนยันตนให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ตรงนี้คือสำคัญมากๆนะ นี่ก็คือในส่วนของ ข้อ ที่ 1 นี้นะครับ เราไปต่อครับข้อที่2ครับที่คุณต้องผ่านคือต้องไม่เคยทำผิดกฎการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ไม่อยู่ในกลุ่มที่ทำผิดกฎครับ ล่าสุดผมได้ทำคลิปอธิบายครับเป็นกลุ่มที่ทำผิดกฎคือมีอยู่ 5 กลุ่มคนที่ไม่ได้ไปต่อ ไม่ได้ไปต่อหมายความว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อในเดือนกรกฎาคมครับหากคุณอยู่ในกลุ่มเหล่านี้ที่ไม่ได้ไปต่อคือทำผิดกฎเนี่ย ก็อาจจะซื้อสินค้าที่ห้ามซื้อหรือว่าไปแลกเงินสด หรือไปฝากบัตรสวัสดิการไว้กับร้านค้าอะไรแบบนี้คือ นี่คือตัวอย่างคร่าวๆนะที่คนทำผิดกฎเขาโดนกัน แล้วเมื่อโดนปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้โดนยกเลิกสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปครับส่งผลให้เดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณไม่ใช้สิทธิ์ต่อนะนั้นเนี่ยต้องไม่เคยทำผิดกฎมาก่อน ต้องทำถูกกฎมาตลอดใช้สิทธิ์อย่างถูกต้อง เขาให้ซื้ออะไรก็ซื้อในสิ่งที่รัฐให้ซื้อนะครับ เขาให้ทำยังไงก็ใช้ในสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการก็ใช้สิทธิ์ในบัตรสวัสดิการไปไม่ได้ไปแลกเงินสดแต่อย่างใด นะอันนั้นคือการกระทำที่ถูกต้องนะครับนี่ข้อที่ 2 ต้องไม่เคยทำผิดกฎการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐถ้าคุณอยากจะรู้ว่าทำผิดกฎมีอะไรบ้างนะครับ หลังวิดีโอนี้ผมจะใส่ข้อมูลไว้ให้มี 5 กลุ่มคนหลักๆ เลยนะครับ โอเคนี่คือข้อที่ 2 ไม่เคยทำผิดกฎการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ และไม่อยู่ในกลุ่มที่ทำผิดกฎนะครับ ข้อที่3ครับได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะครับต้องลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีด้วยการที่คุณจะได้สิทธิประโยชน์ตรงนี้ค่าไฟฟรี สำหรับค่าไฟฟรีจะได้สิทธิประโยชน์ครับเป็นจำนวนเงินครับ315 บาทแต่ต้องไปลงทะเบียนแจ้งความประสงค์จะรับเงิน โดยเงินเนี่ยตรงนี้ในข้อนี้จะได้ก็ต่อเมื่อบิลค่าน้ำค่าไฟออกมานะครับในวันที่ 17 18 หรือ 19 นะ ของเดือนกรกฎาคมเพราะว่าแต่ละคนจะออกไม่เหมือนกันเมื่อบิลออกมาแล้วนะครับไม่เกิน315 บาท หมายความว่า คุณค่าไฟไม่เกิน315 บาทคุณก็ไม่ต้องจ่ายบิลค่าไฟนั้นก็คือคุณได้ประโยชน์สิทธิประโยชน์ไปเลยครับ315 บาทตรงนี้แต่ต้องไปลงทะเบียนสิทธิค่าไฟฟ้าฟรีถ้าลงทะเบียนแล้วก็ผ่านข้อที่3ไปครับ ข้อที่4ครับจะเหมือนข้อที่3เลยเพียงแต่เป็นค่าน้ำครับก็ต้องไปลงทะเบียนเหมือนค่าน้ำเมื่อบิลค่าน้ำคุณออกมาครับวันที่17 18 19วันใดวันหนึ่งนะออกปุ๊บเนี่ยถ้าไม่เกิน100บาทจะได้ใช้น้ำฟรี ถ้าหากว่าเกิน100แต่ไม่เกิน315ก็จะลด100บาทนะครับในส่วนของค่าน้ำตรงนี้ครับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่ตรงนี้ จะได้ทุกคนแต่ต้องไปลงทะเบียนค่าน้ำเท่ากับค่าน้ำค่าไฟต้องไปลงทะเบียนก็จะได้ครับนี่คือข้อที่4ไปต่อครับข้อที่5ครับต้องเคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ แล้วผ่านซึ่งการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุล่าสุดผมได้ทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้วครับว่าการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในปี68เนี่ยทำได้อย่างไรบ้างคุณสามารถไปลงทะเบียนได้เมื่อลงทะเบียนแล้วผลลงทะเบียนผ่านก็จะได้รับเงินทุกๆเดือนครับเป็นจำนวนเงินสูงสุดคือ 1,000 บาทนะซึ่งมีคนได้ทุกๆเดือนจริงๆนะเพราะว่าจากคอมเมนต์หลายๆคนนะครับมีคนที่อายุถึงเกณฑ์ที่กำหนดและได้รับเงินตรงนี้ทุกคน บางคนก็จะได้นะครับรวมถึงในอนาคตอาจจะมีการปรับเป็น 1,000 ทั่วหน้าก็จะได้กันทุกคนเหมือนกันครับหรือจะได้ 3,000 ต่อเดือนก็เป็นไปได้นะครับแต่ในเดือนนี้ก็ถ้าเกิดว่าคุณลงทะเบียนผ่านเบี้ยผู้สูงอายุเรียบร้อยก็จะได้เงินนะครับ นี่ข้อ 5 ข้อที่6ครับเป็นผู้สูงอายุที่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยคนพิการหากคุณผู้สูงอายุที่เป็นกลุ่มของผู้พิการจะได้รับเพิ่มเติมนะครับในส่วนตรงนี้เป็นเบี้ยความพิการนะสำหรับคนที่มี บัตรประจำตัวคนพิการที่ไม่หมดอายุก็จะได้จำนวนเงินอีก800 บาทใน ข้อที่6นะครับเดี๋ยวอย่างที่ผมบอกครับเราจะพูดกันทั้ง11ข้อนะเมื่อคุณผ่านครบเราจะพูดกันถึงเงินแต่ละก้อนอีกทีและสรุปวันโอนเงินให้ด้วยนะครับโอเคก็ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยคนพิการเรียบร้อยก็จะได้อีก800 บาทในข้อที่6ข้อที่7ครับเป็นผู้สูงอายุในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้พิการนะครับถ้าเป็นผู้สูงอายุ ในมีบัตรสวัสดิการและผู้พิการได้200 บาทนะจะได้ ในวันที่20นะครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยวันที่20ของกรกฎาคมนะครับตรงกับวันหยุดก็จะเร็วขึ้นนะเป็นวันที่18นะครับโอเคก็จะเป็นวันที่18ที่จะได้ 18 กรกฎาคมได้200 บาทเป็นเงินสด นะข้อที่ 7 ข้อที่ 8 ครับเป็นผู้สูงอายุที่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรครับเงินอุดหนุนบุตรเนี่ยก็จะได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรก็จะได้เงินตรงนี้เพิ่มเข้าไปอีกนะครับแต่ก็ต้องได้แจ้งการลงทะเบียนนะ เงินอุดหนุนบุตรเนี่ยก็จะได้จำนวน600 บาท นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ลงก็จะไม่ได้นะต้องลงทะเบียนถึงจะได้ แล้วก็ข้อที่ 9 เป็นผู้สูงอายุที่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรครับคุณเป็นผู้สูงอายุที่เพิ่งจะมีบุตร นะครับ ก็สามารถรับเงินสงเคราะห์บุตรได้ เงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยจะได้เยอะเยอะมากครับสูงสุดคือ 2,400 บาทเลย เดี๋ยวจะว่าไปรายละเอียดกันต่อนะโอเคนี่คือข้อที่ 9 ถ้าหากข้อไหนนะครับคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนสามารถพิมพ์สอบถามวิธีการลงทะเบียนได้นะผมได้ทำคลิปไว้ในช่องนี้แล้วแหละเดี๋ยวจะส่งไปให้คุณนะพิมพ์บอกกันได้อาจจะได้ให้ทำให้คุณได้ครบทุกข้อนี้นะครับ คือเป้าหมายคุณนะต้องทำให้ครบทุกข้อนี้นะครับข้อไหนยังไม่ได้ทำให้ไปทำถ้าผ่านเงื่อนไขคุณก็จะได้เงินในส่วนตรงนั้นนะครับ นี่ก็คือข้อที่ 10 ครับบัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยยังเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบัน คุณจะต้องเปิดใช้งานบัญชีในปัจจุบันครับคุณเปิดใช้งานหรือยังถ้ายังไม่ได้เปิดครับคุณต้องเปิดบัญชีธนาคารทุกธนาคารที่คุณไว้รับเงินนะเพราะว่าแต่ละอันเนี่ยจะมีแตกต่างกันออกไปเช่นเบี้ยผู้สูงอายุก็บัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้เป็นบัญชีอะไรถ้าใช้บัญชีเดียวกันมันก็ง่ายเลยนะครับ อย่างเช่นเบี้ยความพิการก็บัญชีธนาคารอะไรนะครับ เงินบัตรสวัสดิการรัฐในกลุ่มของผู้พิการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนคุณผูกไว้กับบัญชีธนาคารไหนก็ต้องจำให้ได้ นะครับถ้าธนาคารเดียวกันมันก็ง่ายเลยก็จะเข้าสู่บัญชีธนาคารเดียวกันเลยครับ นี่ข้อที่ 10 แล้วก็ข้อที่ 11 ครับรู้และเข้าใจว่า เงินแต่ละชนิดที่ได้เนี่ยเข้าในที่ที่ต่างกัน โดยเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย นะเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประชาชนรุ่นใหม่ เงินเบี้ยผู้สูงอายุ เงินเบี้ยความพิการ จะโอนเข้าบัญชีธนาคารหรือเงินอุดหนุนบุตรเงินสงเคราะห์บุตรจะโอนเข้าในบัญชีธนาคารที่คุณได้ให้ไว้ตามภาครัฐนะครับ เงินผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนนะนี่คือ11ข้อนะคุณผ่านครบหรือเปล่า ถ้าครบครับบอกมาว่าครบนะครับถ้าไม่ครบมีข้อไหนที่คุณไม่ผ่านบอกมาหน่อยแล้วคุณอยากจะลงทะเบียนในส่วนนั้นหรือเปล่าถ้าอยากจะบอกมาได้เลยครับว่าข้อไหน นะครับเช่นคุณอยากจะลงทะเบียนเงินสงเคราะห์บุตรทำอย่างไรสอบถามมาได้คุณอยากจะลงทะเบียนเงินอุดหนุนบุตรทำอย่างไรสอบถามมาได้เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ วิธีการลงทะเบียนไปให้คุณศึกษาแล้วก็ไปทำตามนะครับสงสัยและสงสัยในตรงส่วนไหนก็สอบถามได้ทุกอย่างนะผมพร้อมช่วยคุณให้คุณได้สิทธิประโยชน์เหล่านี้ครับ ซึ่งมาต่อมาครับนี้เมื่อกี้ส่วนแรกจบไปแล้วนะส่วนที่2ครับจะพูดกันถึงเงินแต่ละอย่างครับและส่วนที่3สรุปเงินที่คุณจะได้นะครับทำยังไงให้ได้เงินให้หมดโอเคมาส่วนที่2ครับก็คือวันที่1ของทุกเดือนครับคุณจะได้300บาทเป็นเงินของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็80บาทต่อ3เดือนครับกรกฎาคมสิงหากันยานะครับแล้วก็เงิน750บาทนี่เข้าวันที่1กรกฎาคมหมดเลยนะครับเป็นเงินค่าเดินทาง แล้วก็18ของทุกเดือนครับวันที่ค่าน้ำค่าไฟออกบางคนอาจจะ17บางคนอาจจะ19นะครับก็จะสิทธิประโยชน์นะครับค่าไฟกับค่าน้ำนะครับ ใช้ไม่เกิน315ก็จะได้สิทธิประโยชน์โดยค่าไฟเนี่ยใช้ไม่เกิน315ได้ใช้ไฟฟรี ค่าไฟเกิน315ไม่ได้รับความช่วยเหลือค่าน้ำใช้ไม่เกิน315ได้ส่วนลด100ค่าน้ำใช้ไม่เกิน100ได้ใช้น้ำฟรี ค่าน้ำครับใช้เกิน315ไม่ได้รับความช่วยเหลือ เบี้ยผู้สูงอายุครับได้สูงสุดคือ 1,000 บาทสำหรับ90 ปีขึ้นไปนะครับที่เหลือก็จะเป็น 60 ถึง 69 600 บาท 79 700 บาท 80 89 800 บาทตามแบบนี้เลยตัวอย่างก็คือเป็นเช่นนี้ครับนี่คือตัวอย่างที่ได้รับเงินผมไปเร็วหน่อยนะเพราะว่า หลายท่านหลายคนก็ทราบกันดีในส่วนตรงนี้แล้วนะครับจะได้ไปสรุปเร็วๆนะแล้วก็ผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการครับได้อีก800 บาทสำหรับ คนผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการที่มี บัตรประจำตัวความพิการนะครับ ได้800 บาทสำหรับ18 ปีขึ้นไป โอเค แล้วก็ผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะโอนเข้าเพิ่มอีก200 บาท โอนในวันที่20ของทุกเดือนอันนี้ได้วันที่18นะครับเดี๋ยวผมสรุปวันให้นะโอเคอันนี้คือต้องผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเพื่อรับเงิน200ตรงนี้ครับ ถ้าเป็นผู้สูงอายุที่ไม่ใช่ผู้พิการก็จะไม่ได้นะ200ตรงนี้ แล้วก็เงินอุดหนุนบุตรครับก็คือเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดตามมาตรการช่วยเหลือค่าเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดครับจนถึงอายุ6ปี สำหรับผู้ปกครองที่มีรายได้น้อยนะครับดำเนินการกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับตามนี้ถ้าคุณผ่านเงื่อนไขตามนี้ก็จะได้รับอุดหนุนบุตร600 บาท แล้วก็เงินสงเคราะห์บุตรนะครับผมเป็นสิทธิประโยชน์นะครับ มาตรา 3339 ใช้เงินสมทบนะครับไม่น้อยกว่า12 เดือนภายใน3ปีครับก็จะได้รับความช่วยเหลือเดือนละ800 บาท สูงสุดคือ 2,400 บาทบุตร1คน800 บาทบุตร2คน 1,600 บุตร3คน 2,400 บาทครับตั้งแต่เกิดจนถึง6ปีเต็ม นะครับ สรุปเงินที่คุณจะได้ทั้งหมดครับคือ 6,545 บาท ในเดือนกรกฎาคมนะผมจะเขียนเป็นวันเลยนะเริ่มต้นด้วยนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ380 750เนี่ยอันนี้ได้วันที่1กรกฎาคมหมดเลย315กับ100เนี่ยอันนี้ผมจะแค่วันที่18แล้วกันวันที่คณะค่าไฟออกแบบกลางๆนะบางคนอาจจะออก17บางคนจะออก19บางคนออก18แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับในเดือนนี้กรกฎาคมได้วันที่9เพราะวันที่10เนี่ยตรงกับวันหยุด แล้วก็800บาทเงินผู้พิการนะครับก็จะได้ในวันที่9เหมือนกัน เพราะว่าวันที่ 10 ตรงกับวันหยุดนะครับแล้วก็200 บาทเงิน ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้วันที่ 18 นะครับ เพราะว่า 20 ตรงกับวันอาทิตย์นะ แล้วก็เงิน 600 บาทตรงนี้ก็จะได้วันที่ 9 เหมือนกันเป็นเงินอุดหนุนบุตรนะครับ วันที่ 9 กรกฎาคม นะแล้วก็ 2,400 บาทเนี่ยอันนี้จะ เป็นเงินที่เป็นเงินสงเคราะห์บุตรนะครับ ซึ่งเงินสงเคราะห์บุตร สำหรับใน เดือนของ กรกฎาเนี่ยก็จะได้ในวันที่ 31นะก็คือสิ้นเดือนเลย 31 กรกฎาคม นะครับก็รวมกันทั้งหมดเนี่ย คุณจะได้มากถึง 6,545 บาทแต่คุณต้องผ่านทุก อันตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ผ่านในส่วนของเงินอุดหนุนบุตรก็ลดไป600นะไม่ผ่านเงินสงเคราะห์บุตรก็ลดไป 2,400 บาทซึ่ง 2,400 บาทนี่ผมใช้สูงสุดนะถ้าหากว่าคุณได้800 บาทคนเดียวก็ลบไป8ลบไปลบไปนะครับอันนี้คุณ นี่ผมทำแบบสูงสุดให้ดูอ่ะ ถ้าพอได้จริงเนี่ยคุณต้องลองเอามาบวกแต่ละอันดู ซึ่งค่อนข้างต้องใช้เวลาหน่อยนะครับแล้วก็ลองบวกดูโอเคนะครับ นี่ก็คือที่มาฝากกับทุกท่าน แบบ สำคัญมากๆครับในตอนนี้ เงินในส่วนข้อไหนที่คุณคิดว่าคุณสามารถผ่านคุณสมบัติเนี่ยก็พิมพ์มาได้ถามวิธีลงทะเบียนได้ผมพร้อมส่งวิธีลงทะเบียนให้คุณนะมันจะเป็น ส่งลิงก์ไปแล้วคุณก็ไปกดดูคลิปที่ผมเคยจัดทำเอาไว้เป็นวิธีลงทะเบียนสำหรับเงินอุดหนุนบุตรเงินสงเคราะห์บุตรเบี้ยผู้สูงอายุ นะ เงินในส่วนของโครงการไหนก็แล้วแต่เนี่ยผมมีสอนไว้หมดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้ในตรงโครงการไหนเพิ่มเติมก็พิมพ์มาเพิ่มเติมบอกกันได้เผื่ออันไหนยังไม่ได้จัดทำนะครับแล้วก็อยากจะฝากทุกท่านครับที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับใครที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยคุณจะได้มีโอกาสได้13สิทธิ์สวัสดิการของรัฐนะครับอยากให้คุณไปดูในคลิปนั้นพูดเอาไว้ ซึ่งตอนนี้เป็นประโยชน์ล่าสุดที่คุณต้องรู้นะครับและเพื่อจะได้เงิน รวมถึงถ้ามีผู้สูงอายุบ้านมีผู้สูงอายุในบ้านเนี่ยคุณมีโอกาสจะได้ 3,000 บาทด้วย ก็ ถ้าผ่านคุณสมบัติของเขานะครับก็ดูได้หลังวิดีโอเช่นเดียวกันสำหรับนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและเจอกันใหม่